เฮ็ดก็ได้หลายเติบ
คือเบ็ดนี่คือยายๆแน่นี่เนาะ
นี่ สบายดีมื้อนี้เฮาก็ไปหากิน ไปกับพ่อแม่น้องคอย หาที่สารบ่แม่ หาที่สาร หาที่สาร เห็นไปเลยก็เอานะ ไหนนี่ก็ งามเลยอยู่นี่ เออ ตกไหมนี่เลย เริ่มมา มา มาเด้อ เจอดอกตะโกบนะ ที่เลย ดอกตะโกบ ดอกตะโกบ
หลามันหูจัก
ดอกตะโกบ หอยเด้อแม่ นี่หอยเด้อ ดอกตะโกบ แล้วก็ดอกนี้อีก อยู่หันกะมานั้นล่ะ อยู่นี่มีนี่ อยู่นี่ ดอกตะโกบนะ หลาย หลายอยู่นี่ อันนี้กะ เบอร์มัน เบอร์ดอกตะโกบ ดอกตะโกบอ่ะ โอ้ หลายเติบ หอยเรือก็มี
นี่ดอกนี่ ตามมาเรียนหลายๆ เลยดอกนี่นะ พอเลยบานนี้
นี่
สมุกมาบ่อยเฮ็ด โอ้
เลือกเฮ็ดนะ
อ่อนได้นี่
เฮ็ดอันนั้นเลย เฮ็ดหู
เห็ดบด
มีแมนได้ เออเฮ็ดเปาะ
บ่เห็ดบด
เออ เฮ็ดบดตุ คือเฮ็ดเปาะนี่เลี้ยวมาแตะไกลนะ
อ่อนได้เห็ดนี่นะ
ผู้เต็มพรผู้ บางบ่อนก็อ้อบางบ่อนก็มีอ้อดอกตะโกบนะ พี่พวกลายนึงอยู่พี่ เฮ็ดดอกตะโกบ หลายว่าไง เอาออกมาจากถุงเสื้อก็ เต็มจนเต็มถุงเสื้อ ดอกตะโกบกะ หลายขนาด ตัวนี้ ดอกตะกู ลายเลย หาได้หลายตึกก็เฮ็ด พอคอยขึ้นไป เอาแล่นขึ้นไปเบิ่งแล่นอยู่โกนพวก พี่เลื่อนลงมาละ
ลุบ
ลุก เอาไปยังเอาลุกว่ะ
ยกขึ้นสูง
ขึ้นไปแล้วมันเอาไม่ได้
เกิดก็มีเห็ด
นะ อ่อนอะไรนี่เสอะ เฮ็ดนี่นะ
มีเกิด
มีเอาอันนี้บ่ อ่อนอันนี้นะ
อ่อนก็อ่อนแก่ตัวนั้น
อ่อนอ่อนแก่อ่อนนั่นแหละ ดอกตะโกบ ฮอดแล้วบ่พ่อป้าดอกตะโกบเนี่ย น้องค่อยกระย่างอยู่ทางตำหลังพุ เมื่อยบ่ เมื่อยละ ดอกตะเปะ นี่ดอกตะเปะ
มุกก็รู้จักแนวเอาบ่มุก
ตะเปะ
น้อยๆหนึ่ง
พักตะเปะ ตัวนี้ น้อย ลายลิสานเนี่ย เลยลาย ลายขนาดสาร โจะขนาด จางให้พี่ สารเฮา แล้วพักตะเปะเอามึง แล้วตะโก้เฮ็ดก็อยู่หลุม ยอดแคนมาแคน มาไปเลยนะ กินได้ป่ะนะแม่ มาไหม
ไปไว้คนมาแล้ว
ห้ากับพ่อละสารไปเลยก็ได้ละ ได้หลายละเดี๋ยวนี้ก็ยังกินข้าว จังโมงแล้วพอเดี๋ยวนี้
บ่ายโมงแล้ว
บ่ายโมง โยนจะกินข้าวละ
กันดูเว็บ
ชิโล โหนี่นะ ชิโลหอยมันขึ้น น่าเอาคูดขึ้นนะ กูแรง
หากมันเป็นผงผักอะไรไหม มีแล่นอยู่ใน
ไม่มีแรงนะ
ตกใจเมื่อเห็นแต่แล่น
เอาถ่ายแล้วนี่เอา เราก็ได้มาหอดละ เมื่อยขนาด กินน้ำกัน แกงปลาดุกเซอร์แล้วตะโกบแล้วก็เซอร์เฮ็ด เซอร์อันสาร มากแค่นี้ก็เซอร์บ่ นี่ก็ เฮ็ดก็ได้หลายเติบ
คือเบ็ดคือยายๆในนี่เนาะ
นี่
นู่นว่ะ มันมาน้อยค่ะ
นะมันสิขาไปยายแต่ละบอนกับบ่แม่นเนาะ
อย่าแกงปลาดุกบ่ เซอร์เฮ็ดแล้วเซอร์ดอกตะโกบ
ปลาคอนำปลาคอตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่ง
ขออีบ่
มีแต่แม่เผึ่ง
มันตกลงมานี่มันลงมาตก
มันมาตอมแล้วมัน
ตายพร้อมปลานะ
ปลาตัวเดียวนี่แหละตาย
ตัวเดียวนะบ่
ตัวนี้
นั่นยังไม่ตายได้นะมันยังตีได้อยู่ คนห้าวก็ตัดอันนี้ไปเก็บตัดตีนเฮ็ดแก่ๆ พิงเข้าแล้วเดี๋ยวนี้นะ มันหยิบละ
มันหือเครื่องเขาเนี่ยนะ พูดชิ้นกันเลยนะ เอาอันนี้เอาอันนั้นใส่อีก
นี่ ใช่ปะ แล้วเฮาก็สิได้ตำแจ่วเสิร์ฟแก่ อันแกงเฮาก็มี ดอกตะโกกเห็ด ปลานะเอาลงตำหลัง แล้วก็ มีสารก็มีบ่แม่นอยู่เนี่ย
อืม
แกงรวมมิตร ว่ามิตร
แล้วเฮาก็สิได้นึ่งข้าวเพราะว่าข้าวกินหมด ก็นึ่งมื้อนี้
เอาค้อนมีแต่ทางนี่
ให้มันแห้ง
เอาเต็มผู้เฮ้ยเอาน้ำมาโคตร ตามมันให้
ข้าวกินดีมีละ มันกินหมดเลย ถ้ากินข้าวก่อนกินข้าวแล้วเราก็ยังสิได้ย้ายบ่อน
ล้างไม่จ่อยถ้วยนะตักแกงจังนะ
เฮาก็สิได้เท่า
โอ้โห โหลเฮ
โอ้ มีแต่อายข้าว แกงปลาดุก เสิร์ฟดอกตะโกบ แล้วก็เสิร์ฟเห็ด เสิร์ฟยอดกระแคน แล้วก็มามัน เป็นจะแซ่บอะไร หอมตุกตัก
ดอกจะโกบ
ตักขึ้นมาแล้วก็หอม กินข้าวอิ่มแล้วเราก็สิได้ย้ายบ่อน
มา อืม อืม จัดจางจัดเข็มจัดสิ่ง
กินข้าวนำกันเด้อทุกคน แกงปลาดุก เสื้อเห็ด ดอกแค่นี้ ดอกกระกบ เฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮากะสิได้ย้ายบ่อนแล้วเฮากะสิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ละขอมกขอบใจที่ติดตามนะครับชมคลิปหน้าพบกันใหม่